Blackpink เตรียมบินลัดฟ้าคัมแบ็กกลางงานประกาศเวทีที่อเมริกา พร้อมลุ้นรางวัลเดี่ยวลิซ่าจากงาน MTV หากคุณกำลังซื้อบ้านหรือคอนโด และเกิดคำถามมากมายเป็นหมื่นล้านคำไม่ว่าจะดูท่อดูโครงสร้างดูเสาดูองศาดูหลังคาดูกระจกส่องฝ้าเช็คไฟ เช็คกระเบื้องดูห้องน้ำตรวจการรั่วซึมและหมื่นตึบ89 Home ช่วยคุณได้ครับ89 Home เป็นบริษัทที่รับตรวจบ้านและคอนโด ที่ให้คำปรึกษาฟรีทั้งก่อนและหลังใช้บริการ ด้วยการรับตรวจบ้านและคอนโดด้วยอุปกรณ์ตรวจสอบแบบละเอียดเวอร์จริงๆดำเนินการโดยวิศวกรมืออาชีพที่มีใบประกอบวิชาชีพพร้อมประสบการณ์ตรงจากงานก่อสร้างบ้านจัดสรรแบรนด์ชั้นนำน้ำจะหยดน้ำจะรั่วผนังซึมฝ้ารั่วกระเบื้องร้าวหลังคาแตกพื้นทรุดเราเก็บหมด89 Home เพราะบ้านคือสิ่งสำคัญ สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL หลังจากที่ทาง YG นั้นประกาศคัมแบ็กด้วยอัลบั้ม Born Pink โดยมีเพลง Pink Venom เป็นเพลง title track ซึ่งการคัมแบ็กในครั้งนี้นะครับ YG บอกว่าจะเป็นการทุ่มทุน production ที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์มากกว่า MV ของโรเซ่ที่ทางค่ายนั้นเคยออกมาประกาศบอกว่าทุ่มงบสูงกว่า 27 ล้านบาท เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าค่ายนั้นปล่อยวิดีโอคอนเซปต์ออกมา เราจะเห็นว่าทางค่ายนั้นทุ่มงบลงกับคอนเซปต์ teaser ไปเยอะพอสมควร โดยไล่มาจากระบบการถ่ายทำไปจนถึง production ที่เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าค่ายมีคอนเซปต์ที่ประหลาดมากไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องห้องน้ำหรือจับสาวๆมานั่งแกงกันเองกับมือ อย่างเช่น แต่รอบนี้นะครับ YG นั้นหมายมั่นปั้นมือให้สาวๆนั้นจัดเต็มเล่นใหญ่ไปเลย ไม่ว่าจะเป็น teaser หรือว่า MV ยกเธอวางบนหิ้งและก็วิ่งเข้าสู่เวทีระดับโลกกันไปเลย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นแผนหนึ่งของการโปรโมทที่ทาง YG นั้นวางมาอย่างดิบดี จริงๆ แผนการนำแบล็คพิงค์นั้นเข้าสู่เวทีระดับโลกนั้นก็มีมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว โดยในปี 2018 นั้นนะครับทาง YG นั้นได้เข้าผนึกความร่วมมือร่วมกับ Interscope ซึ่งเป็นค่ายลูกของ Universal Music Group ทางฝั่งอเมริกา ซึ่งเนื่องจากตอนนั้นเองตัววงของ Blackpink นั้น พวกเธอนั้นดังจนจมอยู่ในเกาหลีหรือว่าในเอเชียไม่ได้แล้ว จะต้องสู่ worldwide แล้วเท่านั้น โดยหลังจากที่เซ็นสัญญานะครับกับทาง Interscope เราก็จะเห็นว่าสาวๆ Blackpink นั้นก็เริ่มมีการ collab กับศิลปินระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Dua Lipa ในเพลง Kiss Makeup รวมไปถึง Lady Gaga ในเพลง Sour Candy และต่อมาก็ S1 เข้าไปอีกด้วยการ collab แล้วก็พร้อมถ่าย MV ร่วมกับ Selena Gomez ในเพลง Ice Cream ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการ collab กับ Cardi B ในเพลง Bet You Wanna ในอัลบั้ม The Album เมื่อปี 2020 ซึ่งทุกอย่างก็จบการโปรโมททิ้งช่วงยาวนานไป 2 ปี โดยในการห่างหายไป 2 ปีเนี่ยนะครับแฟนๆก็บ่นกันอุบเลยคิดถึงมากเลยเมื่อไรจะปล่อยออกมาเพลงหน่อยเถอะขอนิดหนึ่งแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ไม่มีสัญญาณชีพใดๆจากทาง YG ว่าเราจะปล่อยแล้วนะเราจะทำแล้วนะ เงียบกริบมากสุดก็มีแต่บอกว่าเตรียมคัมแบ็กแค่นั้นเลย และต่อมาก็มีข่าวปล่อยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยในการหายไป 2 ปีของงานวง จริงๆแล้วทาง YG เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น จึงทำให้การคัมแบ็กในครั้งนี้ทิ้งช่วงยาวกว่าที่ควรจะเป็น โดยสาเหตุของการทิ้งช่วงนานนะครับผมได้เข้าไปไล่ดูไทม์ไลน์เพื่อนำมาประกอบให้ทุกท่านนั้นได้ทราบดังนี้ครับในช่วงปี 2019 นะครับวง Blackpink นั้นกำลังไปได้สวยเลย มีการทัวร์คอนเสิร์ตลากยาวข้ามปีถึงต้นปี 2020 แต่โชคไม่ดีครับ ปีนั้นสถานการณ์โควิดนั้นเริ่มรุนแรง และลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน และต่อมาสาเหตุอื่นก็เริ่มมีเพิ่มเข้ามา โดยเจนนี่นั้นเคยให้สัมภาษณ์ใน Rolling Stone ว่าในช่วงที่ World Tour นั้นเจนนี่เองต้องเจอกับสมรภูมิชีวิต ซึ่งมันทำให้เธอนั้นป่วยทางด้านสุขภาพจิต และก็ร่างกาย จริงๆ หากใครตาม Blackpink ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเจนนี่นั้นมีร่างกายที่อ่อนแอกว่าคนอื่นๆในวง อีกทั้งนะครับเธอก็มีความวิตกกังวลรวมด้วย แต่ทว่างานก็คืองานครับ เธอก็ต้องทำงานไปด้วย และก็รักษาอาการของตัวเองควบคู่ไปด้วย โดยเธอบอกว่าพวกเธอนั้นทำงานกันอย่างหนักหนักมาก ลากมาตั้งแต่ช่วงอายุ 20 ต้นๆ ลากมา 3-4 ปี แน่นอนว่าพฤติกรรมการนอนของพวกเธอนั้นพัง รวมไปถึงการทานอาหารที่ถูกวิธีก็พังตามไปด้วย และในช่วงที่ต้องทัวร์คอนเสิร์ต เธอกล่าวว่าไม่มีตรงไหนที่เรียกว่าบ้านเลยตลอนตลอนตลอนทัวร์เรียกว่าทำงานหนักกันสุดๆ ดังนั้นเราจะเห็นว่าในช่วง World Tour ของ Blackpink นั้น สาวๆนั้นจะแสดงอาการป่วยบนเวทีกันอยู่หลายครั้ง โดยพอหลังจากที่โควิดเข้ามานะครับ การทำงานของ Blackpink และก็ YG นั้นก็เปลี่ยนไป และเจนนี่เองเธอก็ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาอาการต่างๆ โดยเธอบอกว่าในการคัมแบ็กในครั้งนี้ เธอนั้นจะเตรียมร่างกายเป็นอย่างดี เพื่อให้ทุกอย่างนั้นพร้อมที่สุด และนอกจากอาการของเจนนี่แล้วนะครับ ต่อมาลิซ่าเองก็ติดโควิดที่เกาหลี ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และโรเซ่เองก็ติดโควิดในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อต้นปี โดยช่วงที่ทั้งคู่นั้นติดโควิดนะครับ เป็นช่วงที่การแพร่กระจายเชื้อโควิดในเกาหลีใต้นั้นเพิ่มสูงขึ้น จนแตะระดับแสนคนต่อวัน ซึ่งโรเซ่นั้นเคยบอกว่าเธอนั้นรู้สึกใจหายที่ตารางงานที่มีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยค่อยๆ ถูกยกเลิกไป
ใครว่าลีโออ้วนคะ ไม่จริงเลย
ค่ะ
He's super slim. He's not fat. He's so huggable.
แต่จนแล้วจนรอดครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม YG ก็เดินหน้าคัมแบ็กพร้อมกับเตรียมคัมแบ็กครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ดูอลังการที่สุดเท่าที่เคยมีมา แน่นอนครับว่าเพลงที่จะใช้โปรโมทสำหรับอัลบั้ม Born Pink ในชื่อเพลงที่ว่า Pink Venom นั้นโปรดิวเซอร์คู่บุญ Blackpink อย่างเท็ดดี้โอป้าที่เขาพูดเอาไว้อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเขามีเพลงในคลังเยอะมาก แต่กว่าที่จะได้เลือกเพลงมาแต่ละเพลงนั้น พวกเขาต้องพิถีพิถันนานนานกว่าจะได้ออกมาแต่ละเพลง นั่นก็เพราะว่าแฟนๆนั้นคาดหวังเอาไว้อย่างสูงมาก นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อัลบั้มในครั้งนี้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ถึงเวลากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับเปิดชื่ออัลบั้มว่า Born Pink เพื่อให้ทุกคนทราบว่าอัลบั้มนี้จะกำเนิดโลกสีชมพูที่ทางฝากฝั่งของพิงค์ที่เป็นใน part ของสดใส แต่ถ้าว่าในโปสเตอร์สุดท้ายเนี่ยนะครับแล้วก็คอนเซปต์ในทีเซอร์สุดท้าย กลับให้ความรู้สึกว่าหวานยิบตา มีความไม่ยอมเบาๆ หยุมมาหยุมกลับอารมณ์ประมาณนั้นเลย โดยผมจะเทียบกับคอนเซปต์ทีเซอร์ในช่วง How You Like That นะครับที่มีความเฉยชาเมินเฉย คนละมุมคนละแจ ไม่มองไม่หือไม่อือไม่แออะไรเลย เก่งสุดๆ <laughs> และในคอนเซปต์ทีเซอร์ Love Sick Girl ที่ให้อารมณ์ว่าอกหักและก็สิ้นหวังกับความรัก โดยใน 2 คอนเซปต์นี้นะครับจะเป็นตัวเปิดปฐมบทในการนำไปสู่ภาคต่อใน MV ได้อย่างดี เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงแล้วก็ปูเข้าไป แต่ใน teaser ในการคัมแบ็กในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในวิดีโอหรือว่าโปสเตอร์ Pink Venom ในการคัมแบ็กรอบนี้ให้ความรู้สึก feel แบบว่าหวานยิบตา พร้อมหยุมหัว เห็นหนูติมติมอย่ามาขิงนะคะ ตบนะคะ จะเอายังไงคะ คิดว่ากวนล่ะคะ ยุมหัวสบองามเด้อ สวยเด้อ เบิ้งหนาก่อนเด้อสิเลนเก้าฮะนะ <laughs> อันนี้ลิซ่า <laughs> อันนี้แน่ YG บอกว่าในการคัมแบ็กในรอบนี้นะครับ YG ทุ่มงบ production สูงที่สุดของ MV เท่าที่เคยมีมา และนอกจากนี้แล้วในการคัมแบ็กในรอบนี้ YG จะส่งสาวๆเข้าสู่เวทีระดับโลกก่อนเป็นหลัก แต่เดิมแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยนะครับ YG จะส่งเพียงเทปถ่ายทำคัมแบ็กไปรายการในอเมริกาเพียงเท่านั้น แต่รอบนี้ YG นั้นเล่นใหญ่ใส่เต็มอีกเช่นเคย โดยการพาสาวๆนั้นบินตรงร่วมงาน เรียกว่าเป็นการจุดกระแสและกวาดเก็บกระแสที่จึ้งมากพะยะค่ะ โดยในวันที่ 28 สิงหาคม Blackpink นั้นจะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล VMAs หรือ MTV Music Video Awards โดยงานนี้จะจัดที่ Prudential Center Arena ที่เมืองนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา ซึ่งอารีนาแห่งนี้นะครับจุคนได้เกือบ 20,000 คน งานนี้ Blackpink ไปเอง เพราะมีไฟลท์บินของสาวๆนั้นถูกปล่อยออกมาแล้ว และนี่จะถือว่าเป็นครั้งแรกของ Blackpink ที่จะได้ comeback stage ในงานประกาศรางวัลระดับโลก และน่าจะการันตีงานวง ในการรับรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย ไม่แน่ว่าลิซ่าและโรเซ่เอง อาจจะได้รางวัลติดไม้ติดมือ เพราะมีชื่อเข้าชิง ในส่วนของอัลบั้มเดี่ยวเพิ่มเติมก็เป็นได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะไม่ขอเกินปุย แฟนๆอยากเห็นโซโล่เดี่ยวของสาวๆเกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการรีมิกซ์ทุกโซโล่รวมกันในหนึ่งเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่แฟนๆนั้นอยากเห็นสักครั้งจริง ๆ ซึ่งตรงนี้แฟนๆหลายคนก็อยากจะเห็น ผมเองก็อยากจะเห็นด้วย ไม่รู้ว่าจะขอเกินปุยมุย และปิดท้ายด้วยโปสเตอร์เขาดาวนับถอยหลังของการปล่อย MV Pink Venom จากทาง YG ที่ได้แจ้งว่าจะปล่อยมิวสิกวิดีโอทาง YouTube ในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และก่อนหน้านั้นนะครับจะมี live streaming countdown จากสาวๆ มานั่งพูดนั่งอ่อนนั่งโอยนั่งขอร้องโอยยิ้ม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 ให้หัวใจกระชุ่มกระชวย ตอน 10 โมงเช้าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนั้นเข้าไปดูและก็ให้กำลังใจสาวๆกันเยอะๆ แต่ที่แน่ๆนะครับโปสเตอร์เขาดาวมีความเป็นการ์ตูนแอนิเมะที่สูงมากๆเลย แต่ละคนสูงยาวเข่าดีดีหุ่นดี perfect สุดๆโปสเตอร์แบบนี้ไม่รู้ว่ามีภาคต่อกับ PUBG ด้วยหรือเปล่า ส่งมา character เกมจริง ๆ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ